สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่กันต่อนะครับผมนะแบตเตอรี่ที่ทำการฟื้นฟูก็มี NS 110 กับ N100 นะอย่างละลูกนะก็ดูกันมาประมาณ 2 EP แล้วนะก็มาดูความเปลี่ยนแปลงนะของแบตเตอรี่ที่เราทำการชาร์จกันนะเดี๋ยวเริ่มจากลูกฝั่งซ้ายก่อนนะลูกนี้เป็น NS 110 นะผมใช้เครื่องเชื่อมโมของค่ายพงศักดิ์ในการชาร์จนะ สังเกตดูโวลต์ ก็จะสวิงขึ้นลงขึ้นลงนะเพราะว่าผมเปิดเป็น slow pulse อยู่ แล้วก็กระแสก็จะขึ้นอยู่ประมาณ 8 แอมป์นะ แล้วก็โวลต์อยู่ประมาณ 15 ขึ้นขึ้นลงลงงี้นะ ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็ประมาณนี้นะแล้วก็ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ N100 นะที่ทำการชาร์จด้วยเครื่อง ของค่ายพิพรนะรุ่น Bubble Bee นะสังเกตดูโวลต์นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ที่ผมปรับโวลต์ขึ้นไปประมาณ 16-17 โวลต์เนี่ย ผมยังไม่ได้ปรับลงนะผมปล่อยเครื่องทำงานจนมันกินกระแสอยู่ประมาณเนี่ย4 แอมป์กว่าเนี่ย แล้วก็ โวลต์กระดิกอยู่ประมาณ 14.2 เนี่ย 14.1 ประมาณนี้ผมไม่ได้มาปรับลงนะผมปล่อยให้เครื่องทำงานของเขาเองนะก็ยังไม่ได้มีการมาปรับโวลต์ลงนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ชาร์จเนี่ยคือกระแสมันแทบจะไม่วิ่งนะก็เลยต้องมีการเร่งโวลต์ขึ้นไปสูงประมาณ 16-17 โวลต์นี่แหละนะ แล้วก็หลังจากชาร์จได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยชาร์จมาไล่ๆกับ NS 110 นะก็ กระแสก็ลงมาอยู่ที่ประมาณนะ4 แอมป์นะ ตอนแรกไม่มีการชูดนะกระแสไม่มีการชูดนะแล้วก็แรงดันเนี่ยขึ้นไปสูงประมาณ 16-17 โวลต์นะตอนนี้แรงดันลงมาเหลืออยู่ 14 กว่า แล้วก็กระแสก็ประมาณนี้นะยังไม่ได้เปิดกระตุกไม่ได้เปิดพันนะผมเปิดแค่แรงดันคงที่แต่ว่าการสวิงขึ้นลงของแรงดันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาพของแบตนะที่ทำอยู่นะเพราะว่าตอนแรกแบตมันมีอาการไม่กินแอมป์นะ เดี๋ยวเรา มาดูปฏิกิริยาของแบตเตอรี่นะ ต้องส่อง นะ ส่องประมาณนี้ เบื้องต้นยังไม่มีฟองขึ้นนะลูกนี้ N100 นะ พอเราเติมน้ำไปปุ๊บเราจะเห็นสีของแผ่นได้ชัดเจนนะสังเกตได้ว่าสีของแผ่นเนี่ยโคตรสวย ผมบอกเลยโคตรสวยเนี่ยสีน้ำตาลอมแดงเงี้ยสวยเลยนะแต่ตอนแรกมาคือน้ำแห้งนะ แห้งคือติดแผ่นเลยแล้วก็ น้ำเนี่ยแห้งลงไปถึงข้างล่างนะ ส่วนลูกนี้ก็มีฟองขึ้นมายุบยิบยุบยิบแล้วนะลูกนี้ก็ฟองสวยนะผมดูแล้วฟองสวยฟองสี โซดานะนี่สวยๆเลยฟองเม็ดเล็กเม็ดใหญ่สลับกันนะ ก็เดี๋ยวจะทำการ ชาร์จไว้ก่อนนะ สำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยว หลังจากที่ ปิดนะปิดร้านก็เดี๋ยวจะทำการเก็บแบตเตอรี่เข้าแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาทำต่อนะ ก็ประมาณนี้นะเรามาดูแค่ความ นะคืบหน้าแล้วก็ปฏิกิริยาของแบตเตอรี่กันว่า เราทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ